สวัสดีครับผมโก้ Phenocon ครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่รายการ BEFORE DECOR นะครับกับการตกแต่งรีโนเวทเป็นอาคารพาณิชย์ตึกนี้เลยครับสามชั้นข้างในจะเป็นยังไงแล้วแบบที่เราออกมาเป็นแบบไหนตามเข้ามาดูเลยครับ มาครับเรามาเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยครับตรงนี้ที่เราทำใหม่ก็คือตรงนี้ครับเรารื้อเราทุบทุกอย่างเลยส่วนตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับพอเสร็จปุ๊บเราจะเปิดประตูเข้ามาตรงนี้เราก็จะเป็นส่วนของรับประทานอาหารหรือว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นด้วยก็ได้นะครับจากเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเราจะกั้นห้องช่วงนี้ครับเราจะกั้นเพื่อที่จะให้มาอีกโซนหนึ่งนะครับเข้ามาโซนนี้ปุ๊บเราจะมีโต๊ะรับประทานอาหารแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดตู้ทีวีตรงนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวตัว L เป็นครัวฝรั่งครัวนอกนะครับก็จะเป็นแบบว่าไม่ค่อยทำอาหารแบบรุนแรงเหมือนแบบคนไทยเราเนาะผัดแบบกระทะไฟแรงๆนิดนึงถ้าจะทำอย่างนั้นข้างนอกเลยครับข้างนอกเราก็ทำครัวเหมือนกันครับจะเป็นประมาณนี้ครับมันมีจุดหนึ่งที่ผมลืมชี้ให้ดูตรงนี้ครับเป็นห้องน้ำใต้บันไดที่ของเก่ามีอยู่แล้วนะครับเราลงระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับบ่อเกิดถังแซดเราลงใหม่ทั้งหมดเลยส่วนตรงนี้ก็จะขยับเล็กๆน้อยๆนะครับจากชักโครกฝั่งนี้ที่เป็นอยู่ใต้บันไดเราจะขยับมาตรงนี้จะได้แบบไม่ต้องอึดอัดนะครับเวลาแบบนั่งนั่งส้วมนั่งอะไรเงี้ยจะได้แบบสบายโล่งๆนิดนึงนะครับส่วนข้างบนจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ มาครับทุกคนก่อนขึ้นมาเนี่ยตอนช่วงเดินเนี่ยผมเสียวมากเลยตรงนี้จะเป็นราวบันไดที่เราออกไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้จะมีส่วนตรงนี้ทุกคนที่ทุกคนเห็นเนี่ยตรงนี้ครับมันเป็นราวการตกเนาะตรงนี้ที่เราทำไว้แต่ว่าเราเอาออกเพื่อที่จะตกแต่งใหม่มันจะเป็นระแนงขึ้นนะครับเป็นซี่ๆขึ้นมาส่วนถัดมาก่อนหน้านี้มันได้ทำเป็นกั้นห้องเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ยนี่ลองดูรอยที่รอยยังอยู่เลยแต่ตอนนี้เรารื้อไปหมดแล้วมันเลยดูโล่งที่ทุกคนเห็นก็จะโล่งมากเลยตรงนี้เดินถัดมาครับส่วนห้องนี้ที่เราจะกั้นก็คือจุดนี้จะเป็น living room จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่นของชั้นสองส่วนตรงนี้จะเป็นชุดตู้ทีวีนะครับทั้งหมดนี้เลยถัดจากห้องนั่งเล่นตรงนี้ไปจะมีตัวเป็นห้องนอนแขกนะครับห้องนอนที่หนึ่งละถัดมาครับเป็นห้องนอนที่สองถัดมาถัดมาตัวนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับแต่ตรงนี้เราทำเป็น laundry ครับหรือว่าโซนซักล้างส่วนถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอย่างนี้เลยแต่เราจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยเราจะเปลี่ยนกระเบื้องทุกอย่างเลยนะแต่ที่เนี่ยเขาปูกระเบื้องแน่นมากช่างบอกมาว่าแยกยากมากแบบสกัดกระเบื้องออกค่อนข้างยากเลยแต่ไม่เป็นไรไม่ขนามือเราหรอกเดี๋ยวเราทำให้ได้ไปแล้วเดี๋ยวไปชั้นสามจะเป็นยังไงตามมาเลยครับมาครับอันนี้เป็นชั้นที่สามส่วนตรงนี้ที่เราออกอ่ะมันไม่เหมือนชั้นสองนะครับชั้นสองที่เราทำเป็นระแนงบังตาเนาะแต่ตรงนี้เราทำตู้ขึ้นมาเลยไว้เก็บของเลยครับก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็กั้นห้องเหมือนชั้นสองเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยส่วนตรงนี้ที่เราจะทำใหม่นะครับตรงนี้จะเป็น master bedroom หรือห้องนอนใหญ่นะครับส่วนถัดมาขยับมาเป็นห้องนอนใหญ่ปุ๊บห้องนอนใหญ่ก็ต้องมีการแต่งตัวเนาะตรงนี้จะมี walk in closet นะครับตรงนี้ติดจากห้องนอนใหญ่จะเป็นห้องทำงานนะครับห้องทำงานเราทำเป็นสองห้องมีห้องสำหรับคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายนะครับก็จะมีห้องนี้ห้องนึงนะครับแล้วก็ติดอีกห้องนึงตัวนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงห้องทำงานมีสองห้องนะครับของชั้นนี้ส่วนถัดมาชั้นนี้เหมือนกันเลยครับเหมือนกับชั้นสองเลยตรงนี้เราจะทำเป็น laundry ครับหรือว่าโซนซักล้างกันตรงนี้นะครับห้องน้ำตรงนี้ก็ทำเหมือนกันแต่จะแบ่งโซนกันเนี่ยครับเราก็จะทำประมาณนี้เราจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับชั้นต่อไปจะเป็นยังไงตามมาครับ มาครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดที่ชิลมากๆเลย แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำเพิ่มนะครับ เราจะทำ facade ขึ้นมากั้นตรงนี้เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ เวลาคนอื่นมองเข้ามาก็จะไม่เห็นตรงนี้ แต่จุดเนี้ยมันจะเป็นที่นั่งชิลอะครับ แบบว่าเอาไว้ทำบาร์บีคิวมากินหมูกระทะหรือว่าอะไรมาชิลตรงนี้กันนะครับ จะเป็นแบบตัวยูเลยนะครับ ส่วนนี้อ่าตรงนี้จะเป็นจัดสวนนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบสวยงามเพราะลูกค้าเราอ่ะชอบแบบปลูกต้นไม้ ก็เลยมีส่วนตรงนี้ก็กั้น มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นการจัดสวนทั้งหมดเลย เรากั้นเลยครับ เพื่ออะไร กั้นเพื่อว่าตรงนี้จะเป็นงานระบบน้ำเราจะทำแท้งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนซิงค์ล้างมือนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าพวกสายยางอะไรที่ว่ารดน้ำต้นไม้กับทางลูกค้าของเรานะครับ ประมาณนี้ชั้นบนนะครับ อันนี้เป็นชั้นดาดฟ้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือก่อนที่จะทำพอเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามติดตามดูอีกทีนะครับในอีก อี พี หนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ